สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งามไส้ ผงะ พบงบราชการลับ กองทัพ ซ่อนหลายบัญชี รวม ห้าร้อย ล้าน หลายกระทรวงแอบตั้งงบลับ งานนี้จ่อหั่นเกลี้ยง นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงการทำงานในคณะกรรมาธิการงบประมาณว่า ในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่เข้าไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณ นายประเสริฐจันทร์รวงทอง เลขาธิการพรรคมอบหมายให้ตนดูเรื่องงบราชการลับของกระทรวงกลาโหมที่มีการตั้งงบราชการลับประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท เป็นของสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมอีก สามสิบสอง ล้านบาท กองบัญชาการกองทัพไทย หกสิบ ล้านบาท สถาบันป้องกันประเทศอีก ยี่สิบ ล้านบาท กองทัพบก สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท กองทัพเรือ หกสิบสอง ล้านบาท กองทัพอากาศ สามสิบ ล้านบาท ตรงนี้เป็นงบที่น่าติดตาม เพราะเหตุใดการใช้จ่ายต้องเป็นราชการลับที่ไม่มีรายละเอียดและตรวจสอบไม่ได้ ทั้งที่การใช้งบประมาณทุกวันนี้ต้องโปร่งใสต้องชี้แจงให้ตรวจสอบได้ ตนจะขอรายละเอียดว่าทำไมต้องมีงบลับและนำไปใช้จ่ายอะไร ถ้าหากชี้แจงไม่ได้ ต้องขอปรับลดงบประมาณส่วนนี้ เพราะในปัจจุบันงบประมาณมีความจำกัดมาก ขนาดงบซื้อวัคซีนที่เป็นเรื่องที่จำเป็นเร่งด่วน ยังไม่มีในพรบงบประมาณและยังต้องไปใช้งบเงินกู้ รวมถึงตนจะติดตามงบประมาณจัดซื้อเรือดำน้ำ ที่พรรคติดตามตั้งแต่ปีที่แล้ว ทั้งที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน ก็อยากให้ลดตรงนี้ด้วย นอกจากนี้ไม่ใช่มีเพียงงบลับของกระทรวงกลาโหมเท่านั้น งบราชการลับอีกก้อนประมาณ ห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ตั้งอยู่ที่สำนักปลัดนายกรัฐมนตรี ขึ้นตรงกับนายกเช่น เงินราชการลับ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หกสิบ ล้านบาท อยากถามว่าเอาไว้ทำอะไร ทำ ไอ โอ หรือตรวจสอบพรรคฝ่ายค้านหรือไม่ มีเงินราชการลับสำนักข่าวกรองแห่งชาติ สองร้อยสามสิบสอง ล้านบาท งบราชการลับสภาความมั่นคงแห่งชาติ ห้าสิบ ล้านบาท และกระทรวงการต่างประเทศ มีงบราชการลับอีกก้อนประมาณ ห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ตั้งอยู่ที่สำนักปลัดนายกรัฐมนตรี ขึ้นตรงกับนายกเช่นเงินราชการลับ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หกสิบ ล้านบาท อยากถามว่าเอาไว้ทำอะไร ทำ ไอ โอ หรือตรวจสอบพรรคฝ่ายค้านหรือไม่ มีเงินราชการลับสำนักข่าวกรองแห่งชาติ สองร้อยสามสิบสอง ล้านบาท งบราชการลับสภาความมั่นคงแห่งชาติ ห้าสิบ ล้านบาท และกระทรวงการต่างประเทศมีงบราชการลับ แปด ล้านบาท ศูนย์บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้มีงบลับ ยี่สิบ ล้าน หรือแม้กระทั่งกระทรวงแรงงาน ไม่ว่าสำนักปลัดกระทรวงแรงงาน กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน หรือกรมจัดหางาน มีงบราชการลับ แล้วเหตุใดการตั้งงบลับจึงเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้ เพียงแค่งบลับของกลาโหมกับสำนักปลัดนายกก็มีงบลับรวมกว่าพันล้าน เราจะเข้าไปตรวจสอบคือ งบจัดซื้ออาวุธในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่ากับเรากู้มาซื้ออาวุธ เพราะงบประมาณเราเก็บภาษีรายได้มากกว่ารายจ่าย กองทัพบกมีโครงการจัดหายานเกาะล้อยางเพื่อเสริมสร้างกอรมนรูปแบบใหม่ ระยะที่สอง ปี หกสามถึงหกห้า สี่พันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท และโครงการจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์โจมตี ระยะที่หนึ่ง ปี หกสี่ถึงหกหก วงเงิน สี่พันสองร้อยยี่สิบหก ล้าน ส่วนกองทัพเรือซื้อเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำจากประเทศจีนจำนวนหนึ่งลำ ปี หกสองถึงหกห้า วงเงิน หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท โครงการจัดหาเรือดำน้ำสองลำรุ่น เอส สองหก ที ปี หกสามถึงหกเก้า วงเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งในปีงบประมาณ หกห้า กองทัพเรือไม่ขอเข้ามาใหม่ ส่วนกองทัพอากาศ โครงการซื้อเครื่องบินโจมตีขนาดเบา ปี หกสี่ถึงหกหก วงเงิน สี่พันห้าร้อย ล้านบาท และโครงการพัฒนาการปฏิบัติการในห้วงอวกาศ หรือ Space Domain ระยะที่หนึ่ง ปี หกสี่ถึงหกเจ็ด วงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ระยะที่สอง ปี หกห้าถึงหกเจ็ด ระยะที่สาม ปี หกเจ็ดถึงหกเก้า และระยะที่สี่ ปี เจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดสอง อย่างไรก็ตาม อาวุธที่เราเห็นของสามเหล่าทัพ เป็นยุทโธปกรณ์ราคาแพงจากต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ไม่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจประเทศ และเงินยังไม่มีแต่กลับมาใช้ซื้ออาวุธมากมาย ดังนั้นเห็นว่าส่วนไหนสามารถชะลอ หรือสามารถลดได้ก็ควรจะทำ เพื่อนำมาแก้ปัญหาโควิด นายยุทธพงศ์กล่าว งานนี้รัฐบาลประยุทธ์เริ่มเละแล้ว พรรคร่วมรัฐบาลส่งสัญญาณลอยแพประยุทธ์ รัฐบาลจะอยู่ได้อีกไม่นาน หลังพรรคร่วมวิจารณ์กันเอง ขาดเสถียรภาพ แย่งชิงผลประโยชน์ สำหรับประเด็นล่าสุดนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวว่า สำหรับการจัดทำงบประมาณในครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายของรัฐบาล และรัฐสภาในชุดนี้พลเอกประยุทธ์ถูกรุมถล่มกลางสภาจากพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านถือว่าหนัก แต่ที่ลำบากใจคือการถูกโดดเดี่ยวจากการถูกรุมกินโต๊ะจากพรรคร่วมรัฐบาล ขนาดลูกหาบของพลังประชารัฐยังได้แต่นั่งดูตาปริบๆไม่มีใครคิดจะลุกขึ้นมาทำหน้าที่องครักษ์ปกป้อง เป็นการส่งสัญญาณและสิ่งบ่งชี้ว่าความอดทนของเพื่อนร่วมทีมองคาพยพพรรคร่วมรัฐบาลมีขีดจำกัด อยู่กันมาจนรู้เช่นเห็นชาติว่าการเป็นนั่งร้านค้ำยันอำนาจที่รอวันถูกรื้อทิ้งเป็นอย่างไร เวลาที่เหลืออยู่จะตบหัวแล้วลูบหลังพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อการได้ไปต่อของรัฐบาลไม่ทันแล้ว อย่างมากก็ทำได้แค่กลืนเลือดเพื่อสะสมพละกำลังไว้สู้ศึกเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในลักษณะตัวใครตัวมันมือใครยาวสาวไร่สาวเอาเท่านั้น นายอนุสรณ์กล่าวต่อว่านอกจากจะถามว่าเจ็ดปีแล้วไงที่นักวิชาการออกมาบอกว่าเป็นวลีอันธพาลก้าวร้าวโอหังพร้อมจะปรีเข้าไปใช้ความรุนแรงประชาชนตอบว่าเป็นเจ็ดปีที่วิกฤตหนัก ลองหันไปถามพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันว่าอยู่ร่วมกันมาสองปีกว่าแล้วเป็นไง เลือกตั้งครั้งหน้ายังจะมาจับมือกันอีกไหมเข็ดหรือยัง พรรคร่วมรัฐบาลส่งสัญญาณพร้อมทิ้งพายหักไม่พายเรือให้พลเอกประยุทธ์นั่งอีกต่อไปเรือรั่วสนิมเกรอะอุดยังไงก็อุดไม่อยู่เวลาที่เรือของรัฐบาลยิ่งฝืนอยู่ยิ่งลำบากนายอนุสรณ์กล่าว ด้านนายประเสริฐจันทร์รวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงการพิจารณาร่างพรบงบประมาณในชั้นกรรมาธิการว่าสมาชิกพรรคทุกคนเราจะให้ความสำคัญว่าต้องเสนอความเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดทำงบประมาณเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากที่สุดขอให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าพรรคเพื่อไทยจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อให้งบประมาณออกมาดีที่สุด เมื่อถามถึงกรณีพรรคร่วมรัฐบาลอภิปรายท้วงติงงบอย่างมากแต่สุดท้ายก็ให้ผ่านนายประเสริฐกล่าวว่า กรณีดังกล่าวชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางในการอยู่ร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลแต่เมื่อเขาลงมติไปในทิศทางเดียวกันก็ทำให้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีนัยยะเรื่องของการต่อรองผลประโยชน์ด้านที่ลงตัวกันแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนสับสนและรับรู้ได้ว่ารัฐบาลขาดเสถียรภาพคงต้องต่อรองผลประโยชน์แบบนี้กันทุกที่ที่มีเรื่องสำคัญเข้าสภา ขอให้ประชาชนจับตาดูเรื่องนี้ให้ดี เพราะจากประสบการณ์การเมืองของตนเห็นว่า รัฐบาลที่ต้องชิงไหวชิงพริบ ต่อรองผลประโยชน์กันทุกครั้งแบบนี้มักจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะวันไหนถ้าตกลงกันไม่ลงตัว ก็ต้องแยกทางกัน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และไทยโพสต์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี